โรคที่มากับหน้าร้อนที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่ง โดยเฉพาะสำหรับสาวๆหรือคนที่กำลังคุมน้ำหนัก นั่นก็คือการที่น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น อ้วนขึ้น หรือว่ารู้สึกตัวบวมขึ้น ใครเป็นอยู่หรือเคยเป็นบ้าง มาฟังสาเหตุและวิธีป้องกันแก้ไขกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพ คนหลายๆคนนะคะอาจจะสังเกตว่าในช่วงหน้าหนาวเราจะรู้สึกผอมลง แต่ว่าพอมาหน้าร้อนปุ๊บหรือในช่วงที่มีอากาศร้อนๆเราจะรู้สึกว่าตัวเองตัวบวมมากขึ้นดูอ้วนมากขึ้น หรือบางคนน้ำหนักขึ้นตามไปด้วยนะคะ สงสัยกันไหมคะว่าเอ๊ะที่เป็นมาเนี่ยเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า เป็นเพราะหน้าร้อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาฟังสาเหตุที่เป็นไปได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้แก้ไขกันดูค่ะสำหรับสาเหตุแรกนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราบวมน้ำมากขึ้นในช่วงหน้าร้อนนะคะ เกิดจากการที่ร่างกายนั้นปรับตัวในการที่จะลดการสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่ออกไปนะคะ เพื่อที่ป้องกันภาวะฮีทสโตรกที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายนั่นเองค่ะ ร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการที่จะเก็บเกลือหรือว่าเก็บน้ำไว้ในร่างกายนะคะทำให้มีการสูญเสียเกลือแร่ออกทางเหงื่อและทางปัสสาวะได้น้อยลง นั่นก็เป็นสาเหตุทำให้มีการขับน้ำออกได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นในร่างกายเราก็จะมีทั้งเกลือแล้วก็มีทั้งน้ำนะคะ เราก็เลยจะรู้สึกว่าตัวเราบวมมากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นตามมาด้วยได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในคนที่มีการออกกำลังกายเป็นประจำก็มีการดื่มน้ำที่เพียงพอนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิดภาวะนี้ขึ้นค่ะ ภาวะบวมน้ำจากฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาจะเกิดกับคนที่อยู่ในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังไม่ค่อยได้ใช้กำลังเท่าไหร่นะคะ จะทำให้เกิดภาวะบวมน้ำได้ง่ายในช่วงหน้าร้อนค่ะอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็เชื่อว่าในช่วงหน้าร้อนร่างกายมีเมตาบอลิซึมที่ลดลงค่ะ เมื่อเราทานอาหารเข้าไปนะคะ กระบวนการเผาผลาญอาหารรวมไปถึงของเก่าที่เก็บสะสมไว้เช่นพวกไขมันต่างๆนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยในหน้าร้อนจะมีการเผาผลาญที่ลดลงค่ะ ดังนั้นการที่จะนำพวกไขมันเดิมมาใช้หรือแม้แต่ของใหม่ที่กินเข้าไปนะคะก็จะใช้ในปริมาณที่ลดลงซึ่งตรงข้ามกับหน้าหนาวค่ะในหน้าหนาวอากาศหนาวนะคะร่างกายจะมีการเมตาบอลิซึมเพื่อให้ร่างกายมีความร้อนเพียงพอที่จะต่อสู้กับอากาศหนาวข้างนอกนะคะอาจจะด้วยเป็นวิธีการสั่นหลายๆคนที่เวลาหนาวแล้วก็จะสั่นนะคะนั่นก็คือเป็นนกลไกของร่างกายอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยทำให้เพิ่มความร้อนให้กับร่างกายดังนั้นในช่วงหน้าร้อนที่อากาศข้างนอกมันร้อนอยู่แล้วร่างกายก็เลยอาจจะเมตาบอลิซึมได้ลดลงค่ะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะคะนี่เป็นปัจจัยส่งเสริมที่เกิดจากภายนอกค่ะในช่วงหน้าร้อนเราก็มักจะหาอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีความเย็นมากินเพื่อดับร้อนกันใช่ไหมคะซึ่งในความเย็นนั้นมักจะมีความหวานเข้ามาด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราร้อนๆก็อยากจะดื่มน้ำหวานใช่ไหมคะน้ำหวานเย็นๆหรือว่าเป็นพวกไอติมหรืออาหารต่างๆนะคะเราก็จะไปหามากินเพื่อที่จะดับร้อนให้เราค่ะแต่ว่าในอาหารเหล่านั้นนะคะก็จะมีแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นค่ะยิ่งกินมากเท่าไหร่กินบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเติมแคลอรี่ในร่างกายให้มากขึ้นนะคะดังนั้นก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ในช่วงหน้าร้อนเรามีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะหรือว่าใครนะคะที่ต้องการกินอะไรที่มันสดชื่นมากขึ้นนะคะก็แนะนำว่าลองเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะเช่นฝรั่งแอปเปิ้ลชมพู่นะคะรวมไปถึงพวกเครื่องจิ้มต่างๆนะคะถ้าควบคุมน้ำหนักอยู่ไม่แนะนำให้จิ้มนะคะเช่นพวกพริกเกลือซึ่งก็มีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าพวกน้ำปลาหวานเหล่านี้ก็ถ้ายิ่งจิ้มมากนะคะก็จะทำให้เราได้รับแคลอรี่จากน้ำตาลได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะข้อต่อมานะคะในระหว่างวันนะคะเราอาจจะรู้สึกหิวรู้สึกเพลียแนะนำว่าให้มีน้ำเปล่าตั้งไว้ข้างๆนะคะจิบไปเรื่อยๆนะคะก็จะช่วยทำให้ท้องอิ่มได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นได้มากขึ้นจากการที่เราเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะคะทำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำด้วยค่ะข้อสุดท้ายนะคะจากที่พูดในตอนต้นว่าในคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะภาวะบวมน้ำจากฮอร์โมนอะโดสเตอโรนในช่วงหน้าร้อนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะจะไม่ทำให้เกิดภาวะบวมน้ำได้มากขึ้นนะคะดังนั้นก็เลยแนะนำว่าในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็ยังอยากให้ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอค่ะแต่แนะนำว่าไม่ให้ออกกำลังกายกลางแจ้งในแดดร้อนๆนะคะอาจจะเป็นช่วงเย็นๆที่ไม่มีแดดแล้วนะคะแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีเพื่อป้องกันภาวะฮีทสโตรกด้วยค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันโดยเฉพาะสาวๆนะคะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูค่ะเพื่อที่หน้าร้อนนี้น้ำหนักตัวจะไม่เพิ่มขึ้นนะคะหรือถ้าใครมีวิธีการอื่นๆในการที่จะช่วยควบคุมน้ำหนักก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้เลยนะคะและท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น LINE แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้ง 2 ช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ @bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ